วันนี้จะพาย้อนอดีตไป ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับไปดูผลงานการสร้างหนังเรื่องแรกของคุณ ถงสุวรรณทัต สร้างเองแล้วก็กำกับเองนะครับ ในสมัยนั้นการสร้างหนังมิตรชัยบัญชาส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างหนังในระบบ สิบหก มม แล้วก็ฉายกันแบบภาคสดๆนะครับแต่ว่า ของคุณถงสุวรรณทัตนั้น สร้างในระบบ สามสิบห้า มม ภาคอัดเสียงไว้ในฟิล์มนะครับขั้นตอนก็จะยุ่งยากกว่า หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า พระลอ ก็ใช้ดาราแม่เหล็กในสมัยนั้นแหละครับมิตรชัยบัญชาเพชรราชาวราชแสดงนำนะครับแต่ว่าวันนี้ ที่ผมอยากแนะนำให้ดูนะครับก็คือให้ดูวิธีการทำหนังแล้วก็ดูการลงทุนเกี่ยวกับฉากต่างๆนะครับซึ่ง เมื่อคิดไปว่านี่คือ การทำเมื่อ ห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ทำได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับคุณถงสุวรรณทัต บางคนก็เรียกว่าเป็นสสขาเดียวนะครับเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์อยู่ฝั่งธนบุรี คนที่คุ้นเคยก็จะรู้ว่าถ้าพูดถึงหมู่บ้านเศรษฐกิจก็นึกถึงคุณถงสุวรรณทัต ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับบางฉากก็ถ่ายทำที่ โรงถ่ายของสุริยะเทพภาพยนตร์ของคุณถงสุวรรณทัตที่หมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าฉากที่จะให้ดูฉากนี้เป็นฉากเอาท์ดอร์ทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นว่าคุณถงนั้นลงทุนกับหนังไทยเรื่องแรกในชีวิต
ต้องพระแสง
ขนาดไหน มีการสร้างเป็นเมืองนะครับเป็นกำแพง
ขาดคอช้างกลางยุทธหัตถีนั้น
เป็นปราสาท
แต่ท้าวพิชัยพิษณุกรพระราชบิดา
ตอนที่ผมดูหนังเรื่องนี้ใหม่ๆนะครับตอนที่คุณโต๊ะพันธมิตรมาชวนดูบอกว่า
เข้มแข็งป้องกัน ตกแต่งเมืองสุ
จะเอาหนังเรื่องนี้มาทำเป็นซีดีดีไหมผมดูแล้วผมก็บอกว่าเอาเลยนะครับ
สร้างพระสุ ใส่พระ ให้ปวง
แต่ก็น่าเสียดายนะครับทำออกมาแค่พันแผ่นปรากฏว่าขายไม่หมดครับคนไม่ชอบดูหนัง ลักษณะอย่างนี้แต่ว่า
จากวันเพ็ญเดือน
สำหรับคนที่
จากเดือน
เคยอ่านหนังสือลิลิตพระลอนะครับ
แต่ความเคียดแค้นนี้ไม่ได้กลืนลงไปจาก
คนที่ชอบมิตรเพชรรา ก็เรียกว่า
พระมเหสี
ไม่พลาดนะครับ
พระสัพพเจ้าจึงอัญเชิญพระสัจ
ผมดูฉาก ที่ คุณถง
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
สร้างออกมา ที่เป็น
จอมปราชญ์ผู้ครองความจริงมาเทศ
เมืองนะครับ แล้วก็มีการถ่ายผสมกับ โบราณสถานของวัดจริงๆนะครับที่ไปถ่ายทำ ก็จะเห็นว่าคุณถงนั้นมีความพยายามในการถ่ายทำ แล้วดูแล้วก็อยากจะรู้นะครับว่าอย่างแม่น้ำนี่คือแม่น้ำที่ไหนนะครับไปสร้าง เป็นป้อมเป็นค่ายเพื่อที่จะ เตรียมบุกนะครับ
ก็ส่งแสนช้างห้าวคุมทหารป่า
อยู่ที่ไหนนะครับ นี่ครับดูขบวนช้าง
ไปช่วยท้าวหุ่งที่ตุมบา
ขบวนเกวียนนะครับที่ใช้ในการทำศึก
รอยชีวิต
ของสองเมืองนะครับที่เป็นศัตรู
ไม่มีใครจะเลือกดลบันดาลได้ กองทัพใหญ่ของท้าวหุ่ง
คู่อาฆาตกันนะครับ คู่แค้นกัน
ถูกขุนลอตีแต กยับเยิน
มีทั้งใช้ม้านะครับเห็นไหมครับ
หนีไม่เป็นขบวนสิ้นแล้ว
ใช้ช้าง
ก่อนที่ทหารป่าขุนแสนช้างห้าว
วิ่งนะครับ นี่ถ่ายด้วยกล้อง
ไปถึงสมรภูมิกรุง
สามสิบห้า มอมอนะครับ ก็บางทีก็อยากจะถามนะครับ ว่าถ่ายทำที่ไหนแต่ก็ไม่รู้จะถามใครนะครับ เพราะว่า คุณถงก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ จริงๆคุณถงสุวรรณทัตนั้นหลังจากที่ทำหนังเรื่องนี้เสร็จนะครับ ในระหว่างที่ทำหนังก็ส่งลูกนะครับ ไปเรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับ ผลงานในลำดับต่อมา ผู้ที่ถ่ายภาพก็จะเป็น ลูกชาย ผู้ที่ออกแบบเสื้อผ้ากำกับการแสดงก็จะเป็นลูกสาวนะครับ ซึ่งก็ ทำหนังมาสิ้นสุดอยู่ที่เรื่อง อยุธยาที่ข้ารักนะครับ หนังเรื่องพระลอนะครับ เมื่อสร้างเสร็จก็นำออกฉายครั้งแรกที่โรงหนังโคลิเซียมนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ฉากนี้เป็นฉากที่มิตรชัยบัญชาในบทพระลอนั้น เรียกว่าปะทะกันต่อสู้กันนะครับ กับกษัตริย์อีกเมืองหนึ่ง แสดงโดยคุณทัศน์เอกทัศน์นะครับ แล้วก็ มีนางเอกครับคุณกิ่งดาวดารณีนะครับ เป็น เรียกว่าเป็นมเหสีมา ขวางนะครับ นี่ครับมิตรชัยบัญชา แต่ว่า หน้าพระเอกหน้าตัวละครต่างๆ จะไม่เจาะให้เห็นนะครับ เพราะว่าวันนี้จะแนะนำให้ดูวิธีการถ่ายทำแล้วก็ดูเมืองเห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แม่น้ำอยู่ที่ไหน ต้องทางเหนือนะครับ บางคนก็บอกว่าถ่ายที่แพร่ก็มี ถ่ายที่ลำพูนก็มี ถ่ายที่ลำปางก็มี หลายที่นะครับ ลุงเล็กที่อยู่เพชรบุรีก็บอกว่าฉากที่อยู่ในโบสถ์นั้นถ่ายที่วัด วัดพระศรี วัดพระศรีที่เพชรบุรีนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ เมือง ข้ามแม่น้ำมา ในเรื่องเขาจะเรียกว่าเป็นแม่น้ำกาหลง แต่ว่าจริงๆนั้นเป็นแม่น้ำที่ไหนนะครับ ก็ไม่มีใครทราบนะครับ จริงๆอยากจะบันทึกนะครับ ดูสภาพเมืองนะครับ ถ้าเป็นเด็กสมัยนี้ดูคนสมัยนี้ดูจะบอกว่าเป็นภาพ ซ้อนภาพ ซี จี จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นของจริงทั้งหมด เพราะว่า สองพัน ห้าร้อยสิบ ที่ถ่ายหนังนั้น ซี จี ยังไม่มีในเมืองไทยเท่าไหร่หรอกครับ อยากได้อะไรที่ใหญ่ๆ อยากได้อะไรที่ เยอะๆ อย่างนี้นะครับ ต้องลงทุนทำ ต้องใช้คนนะครับ ไม่ได้ใช้ ซี จี ช่วยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกผมยังคิดว่า โอ้โห เมืองอย่างนี้ถ้าอยู่ก็ดีนะ จะได้ไปรู้ อาจจะได้ไปดูว่าอยู่ที่ไหน แต่พอดูหนังจบไม่อยู่ครับ เดี๋ยวไปดูจอนเฉลยนะครับ ทำไมถึงไม่อยู่ ฉากนี้จะเป็นฉากที่เปิดตัว พระลอนะครับ ก็จะเปิดด้วยเพลง ยอยศพระลอนะครับ เป็นเสียงร้องของคุณชินกร ไกลลาศ แต่ว่าในหนังเรื่องนี้คุณชินกรไม่ได้เล่นนะครับ ให้คุณมีศักดิ์ นาครัตน์เป็นผู้ที่ลิปซิงค์ร้องเพลงแทนนะครับ ตะกี้คนบอกว่าอันหนึ่งบอกว่านี่คือสักครู่เมื่อสักครู่เป็นที่ลำพูนนะครับ แล้วนี่ก็เป็นฉากที่สร้างเป็นกำแพงเมืองขึ้นมานะครับ ตัว อยู่หน้า ช้างข้างหน้าก็คือป้าหอมมลีเวชประเสริฐถัดมาจะเป็นพระเอกวิชัยบัญชากับ คุณกิ่งดาวดารณีนะครับอยู่ในฉากเพลง ยอยศพระลอนะครับซึ่งเป็นเพลงเอกของเรื่องนะครับ นี่ครับมิตรชัยบัญชากับคุณ
ถ้า วดีต้องตัวเขา
กิ่งดาวดารณีนะครับ
วันนี้แมนสวงคงไม่สนุกเหมือนอย่างนี้
จะให้ดูนะครับว่าวิธีการสร้างฉากของคนเมื่อ
ผีสางนางไม้ก็ช่วยมันไว้แล้วจ้า
ห้าสิบเจ็ดปีที่แล้วนั้น
แล้วมันเรื่องอะไรน้องต้องมาเสี่ยงอย่างนี้
ต้องเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ
เรื่องของพระมเหสีแมนสวงซึ่งเป็นเพียงเงาในแผ่นน้ำจำจะต้องเป็นศูนย์เมื่อธาตุมนต์ได้ปราดไปนั่นสิจ้า
ลงทุน อย่างมากนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ถ้าเป็น หนังแนวอื่นนะครับก็จะถ่ายในโรงถ่ายนะครับ ถ่ายตามสองข้างทาง ถ้าฉากแบบนี้นะครับต้องเป็นโรงถ่ายนะครับซึ่ง ก็เข้าใจว่าเป็นโรงถ่าย สุริยเทพนะครับของคุณถงายสุวรรณทัต ที่อยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับมีการสร้างเป็นท้องพระโรง มีการสร้างเป็นถ้ำนะครับมี ทำเป็นน้ำตกนะครับคนที่อยู่ในสมัยนั้นก็เล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่า ต่อมาโรงถ่ายนี้เห็นว่าถูกไฟไหม้นะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้กลับไปดู จะดูโรงถ่ายก็ดูจากตัวหนังที่เหลือให้ดูอย่างนี้แหละครับ มีจุดพลุ จุดตะไลนะครับเพื่อที่จะเฉลิมฉลองนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาที่โรงถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับโรงถ่ายโรงเดิม ทำเป็นท้องพระโรง ของกษัตริย์ ก็คือ พระลอนั่นแหละครับ พูดถึงโรงถ่ายนะครับในปีเดียวกันนะครับปี สองพันห้าร้อยเก้า ปี สองพันห้าร้อยสิบ ตอนที่ มีการสร้างเรื่อง จุฬาตรีคูณนะครับ ของคุณไพรัตน์กสิวัฒน์นะครับคุณดอกดินเป็นผู้กำกับ คุณรสสุคน ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าก็ไปใช้สถานที่ที่ โรงถ่ายของสุริยเทพภาพยนตร์ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจหนองแขมมีการสร้างเป็นเมืองขึ้นมา ในฉากที่ถ้าใครจำเรื่องจุฬาตรีคูณได้นะครับเดี๋ยวบางทีอาจจะนำมาให้ดูนะครับว่าโรงถ่าย สร้างเป็นเมืองนั้นเป็นเมืองอย่างไรนะครับ ตอนนี้อยู่ในเรื่องพระลอนะครับอยู่ในฉากท้องพระโรงนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เป็นฉากในโรงถ่ายเดี๋ยวจะออกไปเอาดอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อะไรกันฮะ
ก็
อะไรกันนะลูกรัตนาวดี
หนังมีความยาวพอสมควรนะครับเป็นหนังที่
พี่เขาเป็นลมไปเหรอลูก อยู่ดีๆก็ทรงพระสตินิ่งไปเฉยๆว่ายังไงล่ะพญาเพชร
ดูแล้วสนุกนะครับ น่าเสียดายนะครับตอนนี้ฟิล์มที่เหลือก็คือเหลือแค่สองชุดนะครับ ชุดนี้และอีกชุดหนึ่งนะครับต้องนำฟิล์มสองชุด มาตัดผสมกันนะครับหนังจึงจะดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่ายังไงก็เป็นเส้นฝนนะครับเพราะว่าเป็นฟิล์มที่ผ่านการฉายมาแล้วนะครับ นั่งช้างออกจากเมืองครับ เห็นไหมครับต้องไปหาช้าง แล้วก็ต้องเอาควานช้างแต่งตัวเป็น ทหารที่คุมช้างนะครับดูเอาดอฉากนี้นะครับ เห็นไหมครับ มาสร้างฉากอยู่ริมแม่น้ำนะครับ นี่คุณสมพงษ์พงษ์วิทย์นะครับมาหาคุณวิชัยบัญชา
เตรียมจัดไว้ทางไหนล่ะพญาแพทย์ จัดไว้หลังพระพราพระเจ้าค่ะ
ก็เดี๋ยวดูอีกฉากนะครับฉากที่ช้างข้ามแม่น้ำกาหลงนะครับในเรื่องนะครับบอกว่าเป็นแม่น้ำกาหลงแต่ว่าจริงๆไม่รู้แม่น้ำที่ไหนน่าจะมีคนทำข้อมูลแล้วก็บันทึกไว้นะครับจริงๆผมเองก็อยากจะทำนะครับแต่ว่า บางทีก็ไม่รู้จะไปถามใครนะครับเพราะว่า โอกาสที่จะถามผู้สร้าง ลูกผู้สร้างนั้นก็คงจะยากเต็มทีนะครับเพราะว่าอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางทีต้องใช้วิธี เปิดหนังอย่างนี้แล้วถามว่า อยู่ที่ไหนจริงๆน่าจะมีคนทำ ข้อมูลลักษณะเชิงลึกอย่างนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้เป็นข้อมูลการศึกษานะครับ อันนี้ไม่ใช่ฉากนะครับต้องไปใช้สถานที่ที่เป็นวัดนะครับเรากระโดดมาที่ ช้าง โขลงใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับ กี่เชือกนับดูนะครับที่มาร่วมเข้าฉากในหนังเรื่อง พระลอนะครับ สองพันห้าร้อยสิบ ถ่ายทำกันขนาดนี้นะครับ เป็นฉากรบพุ่งในฉากสุดท้ายนะครับหลังจากที่ พระลอพระเพื่อนพระแพงนั้นเสียชีวิตนะครับจากการที่พลธนูยิง สองเมืองก็เข้าห้ามหันกันนะครับ นี่ครับ
การสูญเสียสองหลักชัยพร้อมกันในครั้งนี้
นี่ ผมถึงบอกว่าโอกาสที่จะกลับไปดูว่า
เหมือนพลังเหล็ก ฟาดลงกลางใจทัพแมนสวง
เมืองนี้อยู่ที่ไหน ยังมีให้ดูไหม
ความยินดีปรีดาทั้งปวง
ไม่มีครับ เพราะว่าในฉากท้ายเรื่องนั้น
กลายกลับเป็นความบ้าคลั่ง
จะต้องมีการเผาทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่มีใครจะยั้งใครได้
นี่ครับเห็นไหมครับเผากำแพงเผาหมดเลยนะครับ
ภาพอันเกรียงไกรของแมนสวง ก็พาคลื่นมรณะทะลวงบุกเข้าบดขยี้
โอ้โห
เผาเมืองสองถล่มจมลงกลางทะเลเพลิงประหัตประหารกัน
ดูหนังครับ นี่คุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับ
งานสิ้นในคืนนั้น
อดีตพระเอกเก่า
ทั้งจักรพรรดิ
มาร่วมแสดงนะครับก็แสดงหลายเรื่องนะครับหนังของคุณทงไง
ทั้งยาจกและเศรษฐี ทั้งดีทั้งชั่ว ทั้งผู้หัวทั้งผู้ร่ำไห้
เห็นไหมครับ จุดไฟเผา
ทั้งผู้เสียไป
เป็นสงครามเป็นจลาจลแล้วครับเพราะว่า
ทั้งผู้ได้ ทั้งคราบน้ำตาและรอยยิ้ม ตลอดเรือนสองฝั่งฟากของแม่ก็สิ้น
ความตายของ กษัตริย์ พระเพื่อนพระแพงนะครับ
คงเหลือไว้แต่พระสัจธรรมของพระองค์
สุมไฟแค้นให้ ผู้ที่เป็นทหารแล้วก็
บรมปราชญ์
สู้รบกัน
ผู้ครองความจริง
จน มีการเผาบ้านเผาเมือง
สัพเพสัตตา
เห็นไหมครับ สู้รบกัน
ปริสันติ
ก็เป็นอันว่าฉากที่คุณ
ชาติธรรมา
ทงไหสุวรรณทัตลงทุนสร้าง
ทิปานิโน
แล้วก็
ชยัง
สุดท้ายก็จะต้อง
วรังปัสสวติ
จบลงด้วย ความพินาศของหนังนะครับ
สัตว์ทั้งหลาย
ซึ่งเป็นธีมของหนัง
จักตายเพราะมันเกิดมา
นะครับ วันนี้ก็
จึงตาย
นำมาดูเพื่อที่จะบันทึกให้เห็นความยิ่งใหญ่ของ
สัตว์ทั้งหลายเอ๋ย ผู้แพ้
คุณทงไหสุวรรณทัตนะครับผู้ที่
ย่อมนอนเป็นทุกข์ ผู้ชนะ
หันมาสร้างหนัง
ย่อมปลอเวร
นี่คือเรื่องแรกนะครับ คุณทงไหนี่สร้างแต่สามสิบห้ามอมอนะครับต่อไปก็สร้างหนังเพลงหนังอะไรอีกเยอะนะครับ แต่นี่คือชิ้นโบแดงนะครับที่ เราก็ได้พระเอกมิตรเพชรรา แสดงเป็น เรื่องแรกเลยนะครับ